คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เราจะไปกันที่สายของคุณเอมครับคุณเอมที่เคยมาเล่าเรื่องบ้านหม่อน กับ The Ghost Radio ของเราครับเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่คุณเอมเนี่ยไปเตรียมตัว คลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งและก็ได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆที่นั่นเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักปีกว่าๆครับ คุณเอมมาพร้อมกับเรื่องของคุณพยาบาลคนสวยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่2กับสายของคุณเอมกันเลยครับสวัสดีครับคุณเอม
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สวัสดีครับคุณเอมตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนนะเนี่ย
เกษตรนวมินทร์ค่ะ
เกษตรนะมีนี่เสียงน้องร้องอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่คือยังไม่หลับอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
น้องตอนนี้กี่ขวบละ
ขวบ3 เดือนค่ะ
ขวบ3 เดือนคุยเก่งนะเมื่อกี้นะโอ้แอโอ้แอนี่เขาคุยกับใครคุยกับแม่หรือคุยกับพ่อ
คุยกับเอมค่ะพอดีพ่อเขาไม่อยู่
อ๋อนี่คือเขาคุยกับเราอยู่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะถามก่อนว่า ตอนนี้เลี้ยงน้องอยู่แล้วจะคุยไปด้วยเนี่ยสะดวกใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมผู้ฟังก่อนนะระหว่างที่
แต่ว่าจะมีเสียงน้องนิดนึงใช่ค่ะ
คุณเอมเล่าเรื่องเนี่ยมันจะมีเสียงน้องแน่นอนอยู่แล้ว ห้ามน้องไม่ได้
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับเรื่องนี้เนี่ยจะพาเราย้อนกลับไปประมาณสักปีกว่าๆก็เป็นการคลอดน้องเนี่ยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อของโรงพยาบาลคุณเอมไม่ต้องพูดถึงนะ
ค่ะ
นะครับไปเกิด อะไรขึ้นไปเจออะไรมาเรื่องของคุณพยาบาลคนสวยคุณเอม
ค่ะก็ตอนนั้นที่เอ็มไปคลอดอะค่ะตั้งแต่เริ่มต้นที่วันที่ไปจองห้องพักฟื้นนะคะ
ครับ
ก็วันนั้น เอ็มไป พอไปถึงที่โรงพยาบาลอะค่ะเขาก็จะให้เรา นั่งให้เอ็มไปนั่งรอในห้องพักฟื้นแล้วแฟนเอ็มเขาก็ไปจองห้องอะค่ะแล้วตอนที่ระหว่างที่เอ็มนั่งรออยู่เนี่ย
อืม
ก็คือมีคุณพยาบาลคนหนึ่งเขาเดินผ่านมาค่ะเดินผ่านหน้าห้อง
อ่า อ่า อ่าไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไร
แล้วเขาก็เดินผ่านหน้าห้องค่ะ
อืมอืม
แล้วก็เขามองเข้ามาแล้วเขาก็ยิ้มให้แต่ว่าที่เอ็มจำได้อะค่ะเพราะว่าเขาสวยมาก
อืม อืม
เขาสวยมากเลยพี่แจ๊คใครเห็นก็ต้องจำเขาได้
ครับ
แล้วเอ็มก็เลยหันไปเอ็มก็เลยยิ้มให้เอ็มก็นึกว่าเป็นพยาบาลทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เดินเดินเข้าไปทางห้องพักฟื้นเอ็มก็ไม่ได้สนใจอะไรใช่ไหมคะจนแฟนเอ็มเดินกลับมา
อืม
พอถึงวันที่เอ็มต้องไปคลอดอะค่ะคืนนั้นเอ็มก็นอนไม่หลับเพราะว่ามันผ่าคลอดเราก็ไม่เคยผ่าตัดใหญ่อะค่ะ
อืม
พอทีนี้พอเอ็มนอนไม่หลับอะค่ะจริงๆเขานัด10 โมงแต่ว่าเอ็มไปตั้งแต่ตี 5เพราะว่าเอ็มนอนไม่หลับ
ครับ
แล้วพอไปถึงงานโรงพยาบาลเขาก็ยังไม่เปิดใช่ไหมคะตรงแผนก
อืม
เอ็มก็ไปกดกริ่งเรียกคุณพยาบาลที่เขาเป็นเวรอยู่ข้างในอะค่ะ
ครับ
เขาก็ให้เข้าไปด้านในแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ารออะไรเงี้ยค่ะเช็ค ตัวอะไรเงี้ยรอ
อืม
ตอนแรกอะค่ะมันมีพยาบาลเวรแค่คนเดียว
อืม
ที่เอ็มเห็นนะคะ เอ็มก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าตอนนั้นอะเราเครียดเรื่องคลอดอย่างเดียวเลย
อืม
แล้วค่ะพยาบาลคนนี้พอเขาเดินเข้ามาเอาของ
ครับ
ให้เพื่อจะเอาของมีค่าเราอะค่ะไปฝากไว้ที่สามี
อืมอืม
แล้ว พอจังหวะที่พยาบาลคนนี้เดินเข้ามาด้วยอะค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ก็จะมี
คุยกับหลาน
พยาบาลคนสวยอะค่ะ
เออเออ
เขาเดินตามเข้ามาด้วย
เออ
เอ็มก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาเดินเข้ามาแต่ว่าเขาเดินเข้ามาแล้วเขาก็เดินไปรอตรงมุมห้องค่ะ
ครับ
เอ็มก็แต่ว่าเขาก็ยืนมุมห้องรออยู่งั้นเลยนะคะไม่ว่าอะไรไม่พูดอะไรเลย
อืม
เอ็มก็ยืนเอ็มก็นั่งมองหน้าเขาแต่เอ็มก็ไม่ได้ทักอะค่ะเพราะว่า
อืม
เขาดูเหมือนแค่เข้ามาดูเฉยๆจนถึงเวลาที่เขาเดินให้เราขึ้นไปที่ห้องพักฟื้นรอเพื่อรอผ่าคลอดอะค่ะ
อืม อืมอืม
เอ็มก็เดินผ่านเขาไปเขาก็ยืนมองเหมือนยืนมองเตียงตอนแรกนึกว่าเขายืนมองเองใช่ไหมคะแต่ว่าเขาอะยืนมองเตียงที่เอ็มนั่งเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
อืม อืม
แล้วพอเราเดินผ่านเขาไปอย่างเงี้ยค่ะขึ้นไปที่ห้องพักฟื้น
อืม
ก็รอเวลา ผ่าคลอดค่ะถึงเวลาผ่าคลอดแล้วทีเนี้ย เขาก็จะเอาเตียงเข็นเตียงมาใช่ไหมคะกับบุรุษพยาบาลแล้วก็พยาบาลอีกท่านหนึ่ง
ครับ
เขาก็ให้เอ็มขึ้นไปนอนบนเตียงแล้วก็เข็นออกมาจังหวะที่เข็นออกมาค่ะ
อืม
ก็มีพยาบาลคนที่เอ็มเห็นเนี่ยเอ็มขอเรียกว่าพยาบาลคนสวยนะคะ
อืม อืมอืม
ก็มีพยาบาลคนสวยเนี่ยเขาเดินตามมาด้วยตอนแรกเขาอยู่หน้าห้องแล้วเขาก็เดินตามที่เตียงที่เข็นมา
อืม ครับ
เขาก็เดินเข็นมาเรื่อยๆพอไปถึงห้องผ่าคลอดค่ะ
อ่า
แฟนเองก็แยกออกไปเพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อจะเข้าห้องคลอดใช่ไหมคะ
อ่า
เอ็มก็เข้าไปในห้องคลอดแล้วตอนนั้นอ่ะเอ็มก็ความดันตก
ครับ
มันก็ผ่าไม่ได้ใช่ไหมคะ คุณหมอเนี่ยก็ฉีดยาชาให้
อืม
แล้วก็คือเช็คยาชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในระหว่างนั้นนะคะทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือมีคุณพยาบาลคนนี้ยืนอยู่ตรงมุมห้องด้านมุมห้องแต่ว่าที่แปลกอะค่ะคือเขาใส่ชุดสีขาวของพยาบาลอยู่
อืม อืม อืม
โดยที่พยาบาลทุกคนคุณหมอใส่ชุดสีเขียวใส่หมวกคลุม
อืม
ใส่แมสกันหมด
ใช่คือเวลาผ่าคลอดอ่ะเวลาผ่าคลอดต้องเขียวถูกป่ะ
แต่คุณพยาบาลคนนี้ ใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะเอ็มก็ไม่ได้เอะใจเอ็มคิดว่าเขาแค่มาสังเกตการหรือเปล่ามาจากแผนกอื่นหรือเปล่า
อ่า อ่า อ่า
พอทีเนี้ยค่ะเอ็มก็คือพอเราเครียดอะค่ะพี่แจ๊คเรื่องผ่าคลอดเราก็เลยไม่ได้สนใจอะไรเลย
อืม
แล้วเอ็มก็เห็นแล้วว่าเขายืนอยู่พอช่วงที่เอ็มแบบความดันตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็หันไปเห็นเขาเพราะมันเป็นจังหวะที่เราหันข้างแล้วหันไปเห็นพอดี
อืมอืม
เขาก็ยืนยิ้มให้
อืม
เขายิ้มให้อยู่ตลอดเลยพี่แจ๊คทุกครั้งที่เอ็มหันไปเห็นอะ
ครับ
แล้ว พอสามีเดินเข้ามาใช่ไหมคะตอนนั้นก็คือเขาก็จะผ่าคลอดแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ตอนคลอดอะค่ะมันก็ เขาก็จะมีพยาบาล มากดท้องให้อะไรเงี้ยปกติใช่ไหมคะ
อืมอืม
แล้วเอ็มอะคือมันก็เจ็บอะพี่แจ๊ค
อืมอืม
แล้ว เอ็มก็ แล้วมันก็แบบ ตกใจอะแล้วเหมือนความดันมันตกไปนิดนึงอะค่ะ
อืม
จน จนน้องออกมาค่ะ
อืม
พอจังหวะที่น้องออกมาแล้วอย่างเงี้ยก็คุณหมอเขาก็พูดออกแล้วออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็มีมือเย็นๆอ่ะมาจับที่หน้าเอมจากฝั่งข้างบนหัว
จับหน้า
มาจับสองใช่ค่ะสองมือเลยนะแต่
อ่า อ่า
จับเข้ามาที่แก้มเอมอ่ะเอมก็นึกว่าสามีเอมเพราะว่าสามีเอมอ่ะเขายืนอยู่ข้างหลังบนหัวเอมใช่ไหมคะ
อ่า
เอมก็เลยเงยหน้าเพื่อจะไปมอง
อ่า
แต่ว่ามันไม่ใช่สามีเอมค่ะ
อ่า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 
เป็นคุณพยาบาลคนสวยอ่ะ
อ่า
เขาจับแล้วเขาก็ก้มหน้าลงมาข้างๆค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรแล้วนะลูกออกมาแล้วลูกปลอดภัยแล้ว
เออ เออ
ว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบไม่เป็นไรแล้วแล้วก็ลูบแก้มแล้วก็ถอยมือออกไป
อืมอืม
มันก็ อะไรวะอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยโทษค่ะ
อืมอืมคุยเก่งนะเออ
คือมันก็งงว่า
เออเออเออ
เขาก็เหมือนแบบ ยังก็มีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยแต่ยังก็
เออ
ไม่ได้สนใจแล้วเขาก็เอาลูกมาให้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายรูปครอบครัว
เออ เออ
จนพี่พยาบาลคนนี้เขาก็ยืนอยู่ตรงมุมห้องตลอดเลยนะคะที่หันไปเห็น
ครับ
จนพอถ่ายรูปเสร็จเนี่ยมันก็มีไอ้ความรู้สึกเย็นๆที่มันเกิดขึ้นที่แก้มเราตอนแรกค่ะ
อืม อืม
มันก็ไปเกิดขึ้นที่ข้อเท้าอีก
อ่า
ใช่เอ็มก็เลยหันไปมองคือปกติผ่าคลอดใช่ไหมคะเขาก็จะมีม่านผ้าค่ะบังอยู่เพื่อไม่ให้เราเห็น
อ่า อ่า
ไม่ให้เห็นที่เราผ่าค่ะ เอ็มก็หันไปเห็นแต่ว่ามันจะมีช่องลอดเล็กๆให้เราเห็นคุณหมอได้คุณพยาบาลคนนี้เขาก็ยืนอยู่ข้างหลังคุณหมอแล้วเขาก็จับข้อเท้าเอ็มอยู่
อ่า อ่า
แล้วเขาก็บีบเหมือนเวลาคนบีบมือให้กำลังใจแก
อ่าอ่า
อย่างนั้นนะคะ
ครับ
แล้วพออย่างนี้มันก็เลยมองเอ็มก็ยิ้มแต่ว่าตอนนั้นนะเอ็มเมายาชาไปหมดแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม
แล้วเอ็มก็หลับไปตอนไหนไม่รู้ค่ะแล้วพอทีเนี้ยมันก็มีเสียง เอ็มรู้สึกตัวอีกทีอะคือมีเสียงคนอะมาเรียกเอ็มว่าตื่นได้แล้วไปดูลูกได้แล้ว
อืม
เอ็มก็นึกว่ามีใครมาปลุกคือเรียกอย่างนี้มี 2-3 ครั้งอะจนเอ็มตื่น
ครับ
เอ็มตื่นมาเอ็มก็เลยหันไปมองนาฬิกาที่ผนังที่โรงพยาบาลเขาแปะไว้อะค่ะ
อืม
คือมันผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วอะแต่ซึ่งในตารางอะค่ะเขาบอกว่าถ้าผ่าอย่างเงี้ยเขาก็จะให้พักฟื้น20 นาทีแล้วก็กลับห้องพัก
อืม
นึกออกไหมคะเอ็มก็เลยเฮ้ยทำไมมันชั่วโมงกว่าแล้วแล้วทำไมเขายังไม่ให้เรากลับเอ็มก็เลยเรียกพยาบาลมา
อืม อืมอืม
ว่าทำไมยังไม่ได้กลับห้องพักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนเขาก็วอเรียก บุรุษพยาบาลมาเข็นเรากลับห้องพัก
ครับ
จนพอถึงห้องพักอะค่ะเอ็มก็เลยถามพยาบาลคนที่ดูแลว่าเนี่ย มีเอ็มเห็นพยาบาลคนนี้เขาใจดีมากเลยเขาเป็นใครหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาก็ถามว่าพยาบาลคนไหนคะเอ็มก็เลยระบุว่าเนี่ยค่ะคนเนี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
แต่ว่าเอ็มบอกว่าเนี่ยแต่ว่าเขาเป็นพยาบาลมาจากแผนกอื่นหรือเปล่าคะเพราะว่าตอนเข้าห้องผ่าเขาก็ใส่ชุดสีขาวนะ
อ่า
น่าจะมาจากแผนกอื่นมาสังเกตการณ์อะไรหรือเปล่าคะ
อ่า
แล้วเขาก็เงียบไปค่ะแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
ไม่มีนะคะตอนนี้ไม่มีพยาบาลอย่างนั้นอยู่นะคะอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าเขาก็ทำหน้าแบบหน้าเสียๆนิดนึงอะพี่แจ๊คเอ็มบอกว่า
ครับ
น่าจะมาจากแผนกอื่นหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่า
อืม
นิดนึงนะคะคุณแม่ปกติแล้วไม่มีใครอนุญาตให้ใส่ชุดอื่นนอกจากชุดเขียวเข้าห้องผ่าคลอดนะคะ
ใช่ใช่ อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วเอ็มก็อ้าวแต่ว่าเอ็มเห็นจริงๆนะอะไรเงี้ยแล้วคุณพยาเขาเลยบอกว่า คุณแม่อย่าคิดมากเลยค่ะไม่มีอะไรหรอกแล้วก็เดินออกไป
อืม อืมอืม
ค่ะ จนเนี่ยแล้วเอ็มก็ส่งเรื่องไปให้ที่ The Ghost ใช่ไหมคะ
ครับ
จนเมื่อวานที่โทรเข้ามาให้เทเรื่องนะคะ
อืม อืม
แล้วเอ็มก็เลย เอ็มก็สงสัยว่าแล้วสรุปอะเขาเป็นใครกันแน่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
จนเมื่อคืนอะเอ็มก็เลยทักไปถามคุณพยาบาลคนที่ดูแลเอ็มอะ
ครับ
ว่าแบบถามจริงๆเถอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
แบบเอ็มอยากรู้เอ็มสงสัยอะไรอย่างเงี้ยจนเขาเลยบอกว่า ตอนที่เอ็มบอกอะเขาก็ตกใจเพราะว่าลักษณะเหมือนกันกับหัวหน้าพยาบาลที่เขาเสียไปคนก่อนที่ว่าเขาบอกว่าเขาตกเลือดอะค่ะ
อืม อ่า อ่า
แล้วเขาก็เสีย
อ่า
ที่โรงพยาบาลเนี่ยแหละค่ะ
ครับครับ
ใช่
อ๋อเป็นอดีตหัวหน้าพยาบาลที่เขาเคยตกเลือด
ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วก็เสียที่นั่น
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคซึ่งลักษณะที่เราเห็นน่ะมันก็ ตรงกับลักษณะ ที่เป็นหัวหน้าพยาบาลคนนั้นเวลาเราอธิบาย
อ๋อมันจะไม่ตรงอย่างหนึ่งค่ะพี่แจ๊คคือเขาอะบอกว่าคุณพยาบาลที่ดูแลเขาบอกว่าคือเขาท้องเขาจะอวบๆหน่อยแต่บอกว่าแต่ที่เอ็มเห็นอะเขาไม่อวบนะเขา
อืมอืมอืม อืม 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 อืม
ไม่เหมือนคนท้องเลยเขาเหมือนปกติอะค่ะพี่แจ๊คคือหุ่นดีปกติเลยแต่ว่าหน้าสวยมากอะไรเงี้ย
อืม อ๋ออ๋ออ๋อพูดมาก็มีเหตุผลลูกเนี่ยนะเขาพูดอยู่ไกลๆ
ใช่
<laughs> เออ
เอ็มเดินหนีเขาเขาเดินตาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเดินหนีไม่ต้องเดินหนีดูแลน้องดูแลลูกนะเขาคงอยากอยู่ใกล้ๆคุณแม่แหละนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแสดงว่าเท่าที่ฟังเรื่องที่คุณเอมเล่ามา พยาบาลคนเนี้ยเป็นพยาบาลปริศนาเนี่ยเขามาดีนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเอ็มเล่าให้สามีฟังสามีก็บอกว่าเขาน่าจะมาดีมาให้กำลังใจ
เออ เออเหมือนเขามาปลุกมาคอยดูแลเราอะแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยปลอดภัยแล้วนะไม่เป็นอะไรแล้วนะ หรือว่ามันจะเป็นจิตสุดท้ายของเขาที่เขาจะคลอดแล้วปรากฏว่ามันตกเลือดก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ค่ะแต่ว่า เอ็มก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเอ็มก็คุยกับเพื่อนเนี่ยตอนแรกเอ็มจะส่งเรื่องมาที่เดอะโกสใช่ไหมคะแล้วเพื่อนก็บอกว่า
เออ อืม อืม
เนี่ยเรื่องแบบนี้ไม่ค่อยมีมาเล่าเลยเพราะปกติจะมีแต่ผีแบบน่ากลัว
อืม อืมอืมอืม
ใช่
นะเหมือน
เอ็มก็บอกไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเพราะไม่น่ากลัว
ครับเหมือนเขาคอยดูแลคนที่พี่ ที่ไปคลอดลูกแล้วมันมีภาวะแบบเนี้ยเขาคงจะไปให้กำลังใจคงไม่อยากให้มีใครไปเป็นเหมือนเขาอ่ะ
ค่ะ น่าจะค่ะเพราะว่าตอนก่อนคลอดช่วง
เออ
2-3 เดือนก่อนคลอดค่ะเอ็มก็เป็นภาวะแท้งคุกคาม
อืม อืม อันนี้หัวเราะหรือร้องไห้
หัวเราะค่ะ
เล่นกับใคร
เล่นกับหนู
<laughs> นี่คือจะบอกว่าระหว่างที่คุยกับผมไปแล้วก็ต้องเล่นกับลูกไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้คุยเก่งซะด้วยนี่ขวบกว่าๆชื่ออะไรนะฮะ
มะลิค่ะ
ชื่อมาลีผู้หญิงน่ารัก
ใช่ค่ะ
โอ้คุยเก่งซะด้วยนี่คือจะแย่งแม่เล่าเรื่องผีนะเมื่อกี้นะ เออ โอเคโอเคได้คุณเอมเดี๋ยวดูแลลูกต่อขอบคุณมากๆที่
พี่แจ็คนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ได้ได้จ้ะ
คราวที่แล้วที่เอ็มเล่าเรื่องบ้านหม่อนอะ
อืม อ่า
คือ เอ็มอะเข้าใจผิดเพราะว่าเพื่อนเอ็มอะบอกว่าเป็นแม่แต่ว่าความจริงเขาเป็นคุณยายแต่ว่ารับมาเลี้ยงค่ะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วแม่ของคุณยายก็เลยเป็นทวดก็เลยเป็นหม่อนถูกแล้ว
อ่า อ๋อเป็นหม่อนใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ค่ะเป็นหม่อนเป็นคุณทวด
ลำดับญาติบางทีมันก็งงนะเข้าใจได้นะ
ใช่ค่ะ
เออ
พี่แจ็คหนูฝากร้านได้ไหมคะ
เอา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 สิเอาเอาครับ
<laughs> เป็นร้านผงผัก
ฮะ
เด็กอะค่ะผงผักมะลิมัมมี่ค่ะ
เดี๋ยวดิใจเย็นดิเอาอธิบายให้เขาจะผงผักคืออะไรอะไรยังไงอะ
เป็นผักเป็นผักสดอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ็คแล้วเราก็เอามาสกัดแห้ง
อ่า อ่า
ใช่ค่ะสกัดแล้วก็เอามาป่นให้มันเป็นผง
อ่า
ใช่ค่ะ
เอาไปทำอะไรฮะ
เพื่อให้แบบ โรยข้าวน้องค่ะน้อง6 เดือนที่เพิ่งเริ่มทานอาหารนะคะตั้งแต่6 เดือนที่เพิ่งเริ่มทานอาหาร
อ๋อเอาไว้โรยข้าวในอาหารเด็ก
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคหาซื้อได้ที่ไหน
ในออนไลน์ทั่วไปแล้วก็ในเพจ
อืม
Facebook มาริมัมมี่ค่ะ
ชื่อมะลิมัมมี่เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษอ่ะสะกด
MALI ค่ะ
อืม
MOMMY
อืม
ค่ะ
อ่าอ่ะใครที่มีน้องเล็กๆ6 เดือน6 เดือนขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
จะต้องทานอาหารอ่อนเหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่เอาผักป่นเนี่ย เป็นผักผงสามารถเอาไปโรยได้
ใช่ค่ะ
เนี่ยน้องจะได้กินผักเพราะว่ามันมีเด็กบางคนไม่กินผัก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอออย่างไอเด็กแถวนี้ก็ไม่กินผัก ไอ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 
<laughs> เด็กแถวนี้
ไอน้องแบ็คเนี่ยไม่มันไม่กินผัก เนี่ย
ยังไม่เด็กแล้วมั้งคะ
<laughs> มันไม่กินผักมาตั้งแต่เด็กไงมันไม่กินผักใบเขียว
อ๋อ
โอเคโอเคอ้าวยังไงก็ขอให้ขายของดีๆขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงรวมไปถึงคุณแม่ด้วยนะคุยเก่งมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆคุณเอม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูก6ล้านรับ6ล้านทั้ง iOS และ Android